สวัสดีครับ ผม This is a toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว จูโอคิง มาเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจเขาก่อนดีกว่านะครับ ข้างในก็จะเป็นรูปเต็มๆของ จูโอคิง นะครับผม ข้างล่างตรงนี้ก็จะเขียนว่า dx zyuohking นั่นเองนะครับ กล่องนี้ก็จะมีคิ้วมาให้อยู่สามลูกด้วยกันนะครับ ก็เป็นเลขหนึ่ง สอง สามนั่นเองนะครับ อ่ะ ข้างๆเขา อีกข้างหนึ่ง อ่ะ ในกล่องเขาจะบอกว่ามี Cube Eagle Cube Shark แล้วก็ Cube Lion นั่นเองนะครับ รวมกันเป็น จูโอคิง นั่นเอง อ่ะ ด้านหลัง ด้านบนนะครับ อ่า แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็น Ranger ของเขาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาของออกมาดูกันดีกว่า นี่ครับของในกล่องนะครับ ก็จะมีอย่างที่บอกนะครับ ว่ามีคิ้วมาให้สามลูกนะครับ แล้วก็มีดาบ อันนี้เขาบอกว่าเป็นดาบนะ จะมีชื่อว่า Big King Sword นั่นเองนะครับผม อ่า อันนี้เป็น ดาบยาวแล้วกันครับ แล้วก็ในดาบยาวก็มีดาบสั้นซ่อนอยู่เหมือนกันนี่นะครับผม ถ้าใครซื้องานมือสองอ่ะต้องระวังนะครับว่าดูดีๆว่ามันมีดาบอันนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมซื้อมือสองเหมือนกัน แต่ว่าผมก็เล็งดีๆนะครับ ถึง ถึง ถึงได้มานะครับ เพราะว่าอันเนี้ยก็ถ้าไม่มีมาใน ในงานมือสองอ่ะ เราจะไปหามันก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วงาน ดี เอ็กซ์ เนี่ยไอ้ที่มันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยครับมันจะแพงนะครับผม ก็เตือนๆกันไว้เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ คู่มือของการแปลงร่างให้เป็น จูโอคิง นั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า แล้วก็สอนนะครับว่า ในคิ้วเนี่ยในลักษณะของคิ้วเนี่ยแปลงเป็นโหมดสัตว์ยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดู คิ้วดีกว่านะครับผม คิ้วแรกคิ้ว Eagle เลขหนึ่งนะครับ อ่ะหยิบไป อันนี้เป็นคิ้ว Eagle นะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งเขียนอยู่เนาะ อันนี้ยังไม่จางนะครับ คนที่ได้มือสองมาดีๆก็ อาจจะไม่จาง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ได้มือสองแบบจางๆมาก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับผม อ่ะด้านข้างๆเขานะ นี่ นะครับ โอเค ประมาณนี้ วิธีการที่เราจะทำให้ คิ้วนี้นะครับ กลายเป็นคิ้ว Eagle นะครับผม ก็ทำการ เปิดตรงนี้ออกมาแล้วมันจะกางปีกออกมานะครับ แต่ผมจะทำให้ดูพร้อมยังหนึ่งสองสาม นี่เขาจะกางปีกออกมาแล้ว นะครับ แล้วก็จัดให้เขาหน่อย แล้วเราก็ มีปีกซ่อนอยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็กางออกมาให้ด้วย นี่ครับ เป็นคุณ Eagle แล้วนะครับผม เป็นไงล่ะ อ่ะหลบไปก่อนนะจ๊ะ เลขสองนะครับ Cube Shark นะครับ Shark ก็คือฉลามนั่นเองนะครับผม ก็จะมีเลขสองเขียนอยู่เนาะแล้วก็นี่ครับ อ่า มีสีเหลืองแซมๆมาด้วย อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม อ่ะ ก็วิธีการที่เราจะแปลงร่างให้เป็นฉลามก็ง่ายๆครับ เปิด ไอ้นี่ออกมา หน้าเขาออกมานะครับ นี่ นี่ เห็นไหม อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกัน ออกไม่ออก นี่ ชืบ ฉลามมานะ แล้วก็นี่ตรงนี้มันจะหลุดออกมา เราก็ดึง ชึกเขาก็จะมีหางกับครีบออกมาด้วยนะครับ ก็จะเป็น จูเป็น Cube Shark ถ้าจูโอจะคือตัวนักสู้ใช่ไหม ถ้าเป็นนักสู้จะเรียกว่าจูโอนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น cube แบบนี้ก็จะเรียกว่า Cube Shark นะครับ ตามชื่อของสัตว์นะครับผม โอเค ดูที่สาม Cube Lion นั่นเองนะครับ นี่ นี่ครับ รอบๆ ก็วิธีการแปลงให้เป็นสิงโต เราก็เปิดเลขสามด้านเลขสามน่ะ งัดขึ้นแบบนี้ นี่ เห็นไหมเห็นหน้าไหมแหว อ่ะ แล้วก็กางขาออก เรียบร้อย เป็นคุณสิงโตเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อ่ะ ใครชอบตัวไหนก็เป็น เอฟ ซี ตัวนั้นแล้วกันนะครับผม นี่ก็เป็นโหมดสัตว์ทั้งสามตัวแล้วนะ เดี๋ยวเรา แปลงเขากลับไปเป็นโหมด cube แล้วก็ไปรวมร่างเป็นจูโอคิงดีกว่า มาครับ เดี๋ยวเรามาแปลงเขากลับเป็น cube นะครับ เผื่อใครแปลงกลับไม่เป็นเนาะ อ่ะ สิงโตก่อนละกัน สิงโตแค่พับนะครับ ตืดตืดตืดลงมาแล้วก็อันนี้ปิด อ่ะ เป็น Cube Lion เหมือนเดิมแล้วนะครับ วางไว้ อ่ะ ฉลาม ฉลามก็ แหกหน้าออกนะครับ ทั้งสองข้าง ปิดแล้วก็ดันไอ้นี่กลับชืบเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ อันนี้จะซับซ้อนหน่อยนะครับ คุณอีเกิลเนี่ยเราต้องเอาหัวนกเขาเก็บเข้าไปก่อนนะ ไม่งั้นมันจะพับเก็บไม่ได้นะครับ พับเก็บหมายถึงว่าพับไอ้เนี่ยขึ้นไปปิดไม่ได้นะ ต้องเก็บหน้าตรงนี้ลงก่อนนะครับ อ่ะ เก็บปีก เก็บปีก แล้วก็ พับหมัด แล้วก็ดันขึ้นไปข้างบนแบบนี้ มันจะล็อกพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บหัวตรงเนี้ย มันจะไม่ล็อกตรงนี้นะ อ่ะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ นี่ เรียบร้อยละ อ่ะ เราได้คิ้วคืนมาสามมาแล้วใช่ไหม ก็วิธีการแปลงร่างเป็นจูโอคิงนะครับ ฐานก็จะเป็นเลขสามนะครับ เลขสองต่อไปเลย นี่ กดให้ดังกึกแบบนี้นะครับ แล้วก็เลขหนึ่งเอาเกินกล้องอีกเอา นี่ เรียบร้อย อ่ะ ปรับกล้องให้หน่อยนึง ชึบ อ่ะ ปรับดีๆ โอเคนะ นี่ ลักษณะนี้นะครับ เราจะไม่หันหน้าเขานะ เราจะใช้ Big King Sword ตัวนี้ ชึบ เสียบลงไปในรูตรงนี้นะครับ เราจะหั่นดีไหม หั่นดีกว่าเนอะนี่ให้ดูให้ดู นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม แต่มันดูแบบ เหมือนท่อนอะไรสักอย่างอะ เราต้องเอา Big King Sword เนี่ยเสียบลงไปพอเสียบไปปุ๊บแขนก็จะกางออกมา อ่ะดูนะหนึ่งสองสาม นี่เป็นไง ยอดนะครับ แล้วเราก็ต้องเอาหัวนกออกมาด้วยนะ ในคู่มือเขาบอกให้เอาหัวนกออกมา เดี๋ยวเรามาดูหน้าหุ่นกันชัดๆดีกว่า พร้อมยัง เราไอ้มันต้องหมุนตรงไอ้นี่นะเนี่ยตรงดาบตรงเนี้ยดาบอยู่ตรงเนี้ยเราต้องค่อยๆหมุนนะครับ ตืดเอาแล้วนี่ เป็นไงล่ะเป็นหน้าหุ่นไหมจ่าเอ๋ สวัสดีครับ ไปโฟกัสเลยทีเนี้ย นี่นะครับผมเป็นจูโอคิง มาเดี๋ยวเรามาดู จุดขยับอันน้อยนิดของเจ้าจูโอคิงกันสักหน่อยนะครับผมก็จุดขยับของจูโอคิงเนี่ยมีอยู่ที่เดียว ก็คือแขน นั่นเอง แขนเขาจะหมุนได้รอบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะทั้งสองข้างนะครับหมุนได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็หุ่นตัวนี้นะครับ เรา ดูได้แค่ข้างหน้าอย่างเดียวอย่าหันข้างหรือหันหลังเด็ดขาดนะครับผม อยากรู้ใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันว่าทำไมถึงบอกว่าอย่าหันข้างหรืออย่าหันหลังนะครับ ก็อาจจะหันข้างดูก่อนนะ ข้างหน้ามันเท่ใช่ไหม ค่อยๆหันข้าง ตึ๊ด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  มันเหมือนหุ่นมีตูดอะ เห็นปะ เนี่ยเออ ดูข้างหลังตึ๊ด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  เหมือนท่อนอะไรสักอย่าง คือมันเป็นการออกแบบที่ หลอกตาประชาชนที่สุดแล้วอะ ข้างหน้าข้างหน้าดูได้นะแต่ข้างหลังดูไม่ได้จริงแล้วก็ขาตัวนี้หุ่นตัวนี้ไม่มีขานะครับเพราะว่าตรงช่องตรงดำๆตรงนี้ก็เป็นการทำเพื่อหลอกตาเราเฉยๆนะว่ามันคือขามีสองข้างนะแต่ว่าจริงๆแล้วขยับไม่ได้เนื่องจากว่าเขาเป็นคิ้วไงเออเป็นคิ้วอ่ะมันก็เลยจะขยับไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดาบจิ๋วข้างบนดึงออกมาได้นะอันนี้นะครับ ก็คือเป็น อาวุธชิ้นเดียวของตัวนี้นะครับผมก็สามารถเอามาใส่ในหมัดอุ้ย มาใส่ในหมัดได้เลยนะนี่ใส่เข้าไปชึบอืมนี่ ก็ถือว่าดาบนี่ไม่ได้ เขาเรียกดีอะสมส่วนดีเรียกว่าสมส่วนแล้วกันจะเรียกว่าไม่ได้สมมาตรก็ไม่ได้เพราะว่ามันดูเหมาะกับตัวเขาดีนะครับในเรื่องของดาบเนาะเพราะว่าดาบก็ตัวกระจ้อย ตัวกระจ้อยหนึ่งก็ดาบแค่นี้พอแล้วนะครับผม โอเคโจคิง เป็นไงสวยไหม ดูข้างหน้าแล้วกันเขิน ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าหุ่นจูโอคิงตัวนี้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นหุ่นตัวนึงที่ถ้าใครเป็นสายเซนไตเนี่ยก็ ก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับเป็นหุ่นที่ราคาไม่แพงด้วยนะครับราคา หลักร้อยนะครับผมหลักร้อยแต่ตอนนี้ตอนที่ผมซื้อมามันราคาประมาณแปดร้อยกว่าบาทอะแต่ตอนนี้มันน่าจะอ่าพอๆนั้นอะพอๆแปดร้อยกว่าบาทนั่นแหละอาจจะไม่ได้แพงขึ้นหรือถูกลงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นหุ่นที่นิยมอะไรมากมายนะครับ ด้วยดีไซน์ของมันด้วยแหละมันก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าหุ่นจูโอคิงนะครับส่วนเซตจูโอคิงเนี่ยก็ผมก็จะพยายาม ทยอยเอาออกมารีวิวเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับผมจะได้มีกำลังใจเนาะส่วนท่านใดที่หลงเข้ามาดูช่อง This is a toy นะครับและยังไม่ได้กด Subscribe นะรบกวนลงไปกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ